สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Fonka พากินอีกแล้วนะคะ Channel นี้มีแต่ของอร่อยค่ะ วันนี้เรามีเมนูอาหารจานเดียวมาฝากค่ะ ก็คือเมนูข้าวผัดแกงเขียวหวานกุ้งนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าเมนูนี้ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างและมีวิธีทำยังไง ขอเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยๆอื่นๆอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เริ่มต้นจากข้าวค่ะ เราใช้เป็นข้าวเย็นนะคะ กุ้งสดค่ะ ล้างและทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ใบโหระพา มะเขือเปราะค่ะ พริกแกงเขียวหวาน พริกแดงจินดา ใบมะกรูด และกะทิค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เริ่มต้นทำนะคะ นำพริกแกงเขียวหวานไปผัดกับน้ำมันให้มีกลิ่นหอมนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะมากนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ ผัดใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ผัดไปสักระยะหนึ่งค่ะ จนพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ ค่อยๆผัดไปค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ได้ค่ะ พอผัดไปสักระยะหนึ่งจนพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ กะทิเราจะไม่ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ เราจะใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆผัดกะทิกับพริกแกงเขียวหวานให้เข้ากันนะคะ แล้วสังเกตดูค่ะ ถ้าหากว่า เอ่อ เพื่อนๆดูแล้วว่ามันแห้งไปก็ค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ ผัดไปให้มีกลิ่นหอมค่ะ หลังจากที่เราผัดกะทิกับพริกแกงให้เข้ากันแล้วและมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะเติมเนื้อกุ้งลงไปค่ะ เติมเนื้อกุ้งลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ผัดกุ้งให้สุกนะคะ ผัดกุ้งให้เข้ากับน้ำแกงเขียวหวานเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ยังใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ ถ้าน้ำแกงแห้งไป เพื่อนๆสามารถเติมกะทิได้ทีละนิดนะคะ หลังจากที่เราผัดกุ้งจนสุกแล้ว เราก็จะตักกุ้งออกใส่จานพักไว้ก่อนค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปผัดข้าวกันต่อเลยค่ะ ใช้น้ำแกงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ผัดต่อได้เลยค่ะ ใส่มะเขือและพริกแดงจินดาลงไปค่ะ ค่อยๆผัดไปสักระยะหนึ่งนะคะ ให้มะเขือกับพริกเริ่มสุกค่ะ เราจะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และน้ำตาลทรายประมาณสองช้อนชาค่ะ ลองชิมดูนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าว และใบโหระพาลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ ให้น้ำแกงเขียวหวานเนี่ยกับข้าวเข้ากันดีเลยค่ะ ผัดไปสักระยะหนึ่งนะคะ ให้ข้าวแห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เป็นอย่างสุดท้ายนะคะ แบบนี้นะคะ พอใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็ผัดต่ออีกสักระยะหนึ่งค่ะ ไม่ต้องนานมาก แค่ให้ใบมะกรูดพอมีกลิ่นหอมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ข้าวผัดแกงเขียวหวานกุ้งของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ เป็นเมนูอาหารจานเดียวที่ทำได้ไม่ยากค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ